สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดร.ยอดแก้ว แก้วมหิงสา วันนี้จะมาติวข้อสอบเหตุการณ์ปัจจุบันประจำปี 2564 สำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้แนวข้อสอบวิชาเอกหรือว่าภาคขอไข่เฉพาะตำแหน่ง สามารถพิมพ์คำว่าสนใจแล้วตามด้วยชื่อตำแหน่งด้านล่างได้เลย เดี๋ยวอาจารย์ยอดจะหาข้อมูลมาให้ เช่นตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกปฐมวัย หรือจะเป็นตำแหน่งอื่น เช่นตำแหน่งนักวิชาการศึกษา ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุ ตำแหน่งนายช่างโยธา สามารถพิมพ์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดูเหตุการณ์ปัจจุบันกัน ข้อที่ 1 ประเทศไทยใช้สูตรฉีดวัคซีนโควิดตามข้อใด กไก่ เข็มที่ 1 ซิโนแวค เข็มที่ 2 ไฟเซอร์ ขอไข่ เข็มที่ 1 ซิโนแวค เข็มที่ 2 โมเดอร์นา คอควาย เข็มที่ 1 ซิโนแวค เข็มที่ 2 ซิโนฟาร์ม และงองูเข็มที่ 1 ซิโนแวค และเข็มที่ 2 แอสตราเซเนกา ใครที่พอทราบคำตอบแล้วเนี่ยสามารถพิมพ์กขคด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะนะครับตรวจไปเรื่อยๆแล้วมาบอกอาจารย์ยอดตอนท้ายก็ได้ว่าได้กี่คะแนนนะครับสำหรับข้อนี้นะครับก็เป็นข่าวล่าสุดนะเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ เนื่องจากว่ามีผู้ติดเชื้อนะในโควิด -19 เนี่ยเยอะมากนะครับ ประมาณวันละ 10,000 คนนะครับว่าเนี่ยนะสบคเนี่ยนะครับก็มีการออก นะครับสูตรฉีดวัคซีนของคนไทยเนี่ยนะครับ ว่าจะให้ฉีดตามนี้นะครับ แล้วก็นะยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นข่าวที่ออกมานะครับ ว่าอยากให้ฉีดตามนี้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ตอบข้ององูครับ ก็คือเข็มที่1เนี่ยมันชิโนแวคอยู่แล้วนะทุก choice เลย แต่เข็มที่2เนี่ยเขาจะให้เป็นยี่ห้อแอสตราเซเนกานะครับ อันนี้ก็คือตามที่ข่าวของสบคนะแจ้งมานะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปข้อต่อไปนะครับ ใครที่สนใจนะอยากได้หนังสือเป็นแนวข้อสอบนะครับ ลักษณะของมหาวิทยาลัยบูรพาที่ออกข้อสอบท้องถิ่นนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า สั่งมาเนี่ยเอาเฉพาะคนที่มีเวลาน้อยจริงๆ ที่ไม่ได้อ่านจริงๆนะครับ คือทำงานประจำหรือว่าทำงานแบบหนักนะไม่มีเวลานะครับ ก็ให้สั่งเข้ามานะครับ ส่วนท่านใดที่อ่านมาเยอะแล้วเนี่ยอยากจะสั่งไปเนี่ยก็ได้นะครับ แต่ว่าเล่มนี้เราทำมาสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับ ก็เป็นแนวมหาวิทยาลัยบูรพาที่ออกข้อสอบนะครับ ของการสอบท้องถิ่นนะครับ ข้อ2ฮะระยะเวลาการฉีดวัคซีนนะครับของโควิดเนี่ยนะฮะระหว่างเข็มที่1กับเข็มที่2เนี่ยห่างกันเท่าใดกอไก่ครับ 1-2 สัปดาห์ ขอไข่ครับ 3-4 สัปดาห์คอควาย 5-6 สัปดาห์ งองู 7-8 สัปดาห์ คือตามที่สบคบอกมาเนี่ยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะใช้สูตรนะฉีดนะครับวัคซีน2เข็มคนละยี่ห้อกันเนี่ยนะครับเขาก็เลยถามต่อว่าแล้วมันต้องห่างกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีในเรื่องของสถานการณ์ที่มันติดเชื้อกันมากขึ้นมันต้องเร่งฉีดให้ได้มากที่สุดนะครับต้องให้ภูมิขึ้นเนี่ยเร็วเพราะว่าเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะตอบได้นะฮะข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องนะฮะตอบข้อขอไข่ครับให้ห่างกันเนี่ย 3-4 สัปดาห์นะครับ ต่อมาข้อ3ครับข้อใดคือทีมเคลื่อนที่เร็วค้นหาผู้ป่วยโควิด -19 เชิงรุกในชุมชน กไก่ CCRT ขอไข่ CCAT คอควาย CCST งองู CCET คือเคลื่อนที่เร็วเนี่ยเป็นยังไงคือตอนนี้เราประสบปัญหาใหม่เกิดขึ้นนะครับคือมีผู้ติดเชื้อโควิดที่เป็นผู้สูงอายุนะครับคนเฒ่าคนแก่เนี่ยติดอยู่ที่บ้านคือโทรไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ไม่รับ นะแล้วก็อาการเนี่ยค่อนข้างแบบแย่นะครับแล้วก็หนักขึ้นหนักขึ้นนะครับเพราะเนี่ยนะทาง หน่วยงานรัฐเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเคลื่อนที่เร็วนะคือเข้าไปรับผู้ป่วยนะครับแล้วก็เข้าไปแบบนะช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับเนาะในของสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าคนที่แบบพิการหรือว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับในชุมชนนะเพราะเนี่ยข้อ3ฮะคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยตอบข้อกอไก่ครับ CCRT นะก็เสริมข้อมูลให้ครับประกอบไปด้วยหลายส่วนนะครับเช่นบุคลากรทางการแพทย์นะครับอาจจะเป็น หมอพยาบาลนะครับนะเจ้าหน้าที่ต่างๆเนาะต่อมาเป็นฝากฝั่งของเจ้าหน้าที่ความมั่นคง นะครับคือพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือแม้กระทั่งข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยนะก็สามารถเข้าไปนะครับช่วยเหลือนะผู้ป่วยโควิดได้นะครับรวมไปถึงอาสาสมัครนะฮะไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิต่างๆนะครับก็สามารถจัดอยู่ในทีมเคลื่อนที่เร็วตรงนี้ได้นะครับ4ครับข้อใดคือชุดตรวจโควิด -19 เบื้องต้น กอไก่วัคซีนขอไข่ mRNA คอควาย mDNA งองูและปิด คือตรงนี้ต้องบอกก่อนนะข้อสอบลักษณะนี้เป็นแนวมหาวิทยาลัยบูรพาโดยเฉพาะคือหลายๆคนน่ะตอบผิดที่ตอบผิดเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรแต่เราได้ยินคำนี้บ่อยๆแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะใช่คำนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นเวลามหาวิทยาลัยบูรพาออกข้อสอบนะฮะหรือแม้กระทั่งการสอบบรรจุรับราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครูหรือกพ.เนี่ยเขาจะเอาอะไรก็ตามที่เราเห็นเป็นประจำในหน้าจอโทรทัศน์ ในคลิป YouTube นะที่เป็นข่าวสารเนี่ยแล้วเอามาถาม ซึ่งเราไม่ได้สนใจมัน เนาะหรือเราฟังมาผ่านๆเพราะเนี่ยเขาจะเอาประเด็นพวกนี้มาหลอกถามเรานะครับเพราะฉะนั้นฮะชุดตรวจโควิดเบื้องต้นฮะจะเป็นมากในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ คำตอบที่ถูกต้องครับตอบข้ององูครับ Rapid Test นะครับหลายคนไปตอบวัคซีนนะฮะกอไก่หลายคนไปตอบ mRNA เป็นชนิดของวัคซีนนะครับเช่นในยี่ห้อไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานะครับแต่ Rapid Test เนี่ยคือชุดตรวจเบื้องต้นตรวจเอง ไม่ได้นะครับหลายคนบอกตรวจเบื้องต้นเอาซื้อมาตรวจเองได้ไหมเหมือนตรวจตั้งครรภ์หรือว่า ประหลอดวัดไข้ไม่ได้ฮะคืออย่างนี้ Rapid Test เนี่ยนะครับก็คือเป็นชุดตรวจเบื้องต้นนะครับตอนนี้ขึ้นทะเบียนกับนะอย.นะครับประมาณ24ยี่ห้อนะครับโดยอนุญาตให้คนที่เป็นผู้ตรวจเนี่ยนะครับคือบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น นะครับก็อยู่ในสถานพยาบาลที่ผ่านการรับรองนะครับโดยใช้วิธีมาตรฐานก็คือ RT-PCR นะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ย มีประมาณ300แห่ง นะฮะก็คือนะครับไม่ใช่ว่าซื้อมาตรวจเองที่บ้านต้องไปตรวจนะครับตามสถานพยาบาลนะครับที่กำหนดไว้นะครับมันก็จะตรวจได้เร็วขึ้นนะครับ ข้อ5ครับหน่วยงานใดเตือน ฉีดวัคซีนสลับชนิดเนี่ยเสี่ยงอันตราย กอไก่ครับ UN ขอไข่ BBC คอควาย WHO งองูอาเซียน คือเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยน่าเป็นประเทศแรกในโลกนะครับที่มีการฉีดวัคซีนเป็นแบบสลับยี่ห้อ นะครับทางทีเนี้ยนะหน่วยงานนะครับระดับนานาชาติเนี่ยเขาก็เตือนมาว่ามันอาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นเพราะว่าวัคซีนเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้สลับยี่ห้อฉีด เช่นถ้าเกิดคุณฉีดยี่ห้อ A ก็ต้อง A 3 เข็มนะหรือว่ายี่ห้อ B ก็ต้องยี่ห้อเดิม3เข็มนะครับแต่ทีเนี้ยประเทศไทยมันเป็นสถานการณ์แบบนี้นะครับเพราะเนี่ยมันก็จะมีหน่วยงานที่ออกมาเตือนนะครับว่ามันอาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นกับประชาชนนะครับคนที่นะได้รับวัคซีนแบบสลับชนิด คำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อคอควายครับ WHO ฮะองค์กรอนามัยโลกนะครับ ข้อที่6ครับคณะรัฐมนตรีครับมีมติเห็นชอบมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ วงเงิน 4.2 หมื่นล้าน บาทเนี่ยกี่จังหวัด กอไก่10จังหวัดขอไข่30จังหวัดคอควาย50จังหวัดงองูครับ77จังหวัด นะวงเงิน 4.2 หมื่นล้านบาทเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือล่าสุดเลยสำหรับการเยียวยานะครับโควิดรอบนี้ฮะรอบที่มีการล็อกดาวน์นะครับคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อกอไก่ครับเฉพาะ10จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มที่มีการประกาศล็อกดาวน์ที่มีการประกาศเคอร์ฟิว นะครับแต่จังหวัดอื่นๆเนี่ยไม่ได้ นะครับต่อมาข้อที่7ฮะข้อใดไม่ใช่มาตรการเยียวยา ภายใต้วงเงิน 4.2 หมื่นล้านบาท กอไก่ครับมาตรการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน ที่ได้รับผลกระทบ ขอไข่ครับมาตรการการ มาตรการความช่วยเหลือบรรเทาค่าใช้จ่ายของประชาชนด้านอื่นๆ คอควายมาตรการลดค่าใช้จ่าย ด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานสำหรับประชาชนทั่วไป งองูมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบสำหรับลูกจ้างและกิจการใน10จังหวัดสีแดงเข้ม คืออันนี้คือมาตรการล่าสุดเนี่ยนะของนะรัฐบาลนะครับภายใต้วงเงิน 4.2 หมื่นล้านนะครับมีด้วยกันอยู่3ด้านนะครับเขาถามว่าข้อนี้ข้อ7เนี่ยนะด้านไหนไม่ใช่ นะครับคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อกอไก่ครับเพิ่มรายได้ครับอันนี้ไม่มีครับ นะขอไข่ครับก็คือ ค่าใช้จ่ายด้านอื่นของประชาชนเช่นด้านการศึกษาคืนค่าเทอมจะอยู่ในมาตรการด้านขอไข่ ส่วนคอควายครับค่าสาธารณูปโภคค่าไฟค่าน้ำอยู่ในด้านที่2นะครับแล้วก็ด้านที่3ก็คือสำหรับลูกจ้างหรือกิจการที่ถูกสั่งปิดนะครับใน10จังหวัดสีแดงเข้มจะเป็นด้านที่3ต่อมาครับข้อ8ฮะลูกจ้างครับตามมาตรา33ใน9กลุ่มนะกิจการต่างๆที่ถูกปิดเนี่ยได้รับเงินเยียวยา 50% ของรายได้ แต่สูงสุดเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่ กอไก่ 4,500 บาท ขอไข่ 5,500 บาท คอควาย 6,500 บาทงองู 7,500 บาท นะครับลูกจ้างตามมาตรา33ก็คือประกันสังคมนะครับคนทำงานอิสระไม่ได้เข้าตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องนะตอบข้ององูครับสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 7,500 บาท นะครับคุณจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะเขาชดใช้ให้เยียวยาให้ครึ่งหนึ่งคือ 50% เช่นเงินเดือน 10,000 ก็ได้ 5,000 แต่ถ้าเกิดเงินเดือน 20,000 เนี่ยควรจะได้ 10,000 ถูกไหม 50% ของ 20,000 แต่เขาให้แค่ 7,500 บาทคือสูงสุดไม่เกินนี้ ข้อ 9 ครับผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และมาตรา 40 นะครับก็ผู้ประกันสังคมอีกเช่นกันนะฮะจะได้รับการช่วยเหลือเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อันนี้คือให้ไปเลยนะครับกอไก่ครับ 2,000 บาท ขอไข่ฮะ 3,000 บาทคอควาย 4,000 บาท งองู 5,000 บาท คำตอบที่ถูกต้องนะครับข้อนี้ตอบข้ององูครับ 5,000 บาทนะครับ แต่คนถามอาจารย์ได้กี่เดือนก็ได้แค่ 5,000 นะครับเขาไม่ได้บอกมาว่าได้กี่เดือนก็สรุปแล้วก็คือ 5,000 นะครับ ต่อมาข้อ 10 ครับบ้านอยู่อาศัยฮะที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน150 หน่วยต่อเดือนให้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีตามข้อใดกอไก่ 60 หน่วยแรก ขอไข่ 70 หน่วยแรก คอควาย 80 หน่วยแรกงองู 90 หน่วยแรก คือนี้ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือนะครับสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับลดค่าไฟฮะ เฉพาะบ้านพักนะครับถ้าเป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยก็จะไม่ได้คำตอบคือข้ององูครับ90 หน่วยแรกเขาจะฟรีให้ส่วนที่เหลือเขาก็จะคิดตังค์แต่ว่าไม่ต้องห้ามเกิน150นะถ้าเกินกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ90หน่วยแรกก็ไม่ฟรี ต่อมาครับข้อที่11ฮะ นายกรัฐมนตรีฮะสละเงินเดือนเป็นเวลากี่เดือนครับกอไก่ครับ3เดือน ขอไข่ครับ6เดือนคอควาย9เดือนงองูตลอด นะครับก็หลังจากที่มีสถานการณ์โควิดเนี่ยที่มันพุ่งสูงขึ้นนะครับประมาณ 10,000 คนต่อวันนี้นะฮะนายกรัฐมนตรีก็มีการประกาศนะครับว่าจะไม่รับเงินเดือนนะครับเพื่อเอาเงินเนี่ยมาเยียวยาโควิดนะครับอ่ะเรามาดูกันฮะคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อกอไก่ครับเป็นเวลา3เดือนนะครับ ทีนี้คำถามต่อมาครับข้อที่12ฮะ นายกรัฐมนตรีครับมีอัตราเงินเดือนเนี่ยเท่าใดฮะ ที่ว่าสละ3เดือนเนี่ยนะฮะ ข้อสอบก็อยากรู้ว่ารู้ไหมว่านายกเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่กอไก่ครับ 50,000 บาทฮะ ขอไข่ครับ 74,420 บาท คอควาย 75,590 บาทงองู 125,590 บาท แต่หลายคนบอกเอ๊ะนายกประเทศไทยเนี่ยนายกเมืองไทยเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่เอ่ยนะครับคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อคอควายครับเงินเดือนเนี่ย 75,000 นะครับ 75,590 บาทแต่นะนอกจากเงินเดือนแล้วยังมีเงินประจำตำแหน่งครับบวกมาให้อีก 50,000 บาทครับ เพราะเนี่ยรวมนะครับนายกรัฐมนตรีจะได้ทั้งเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่ง 125,590 บาท นี่คือเงินเดือนนายกเมืองไทยนะครับ ต่อมาครับนายกรัฐมนตรีนะฮะไม่รับเงินเดือนเนี่ยแล้วก็รวมถึงเงินประจำตำแหน่งนะครับเป็นเวลา3เดือนเนี่ยคิดเป็นเงินรวมเท่าไหร่ฮะ กอไก่ประมาณ 370,000 บาท ขอไข่ 470,000 บาทคอควาย 570,000 บาท งองู 670,000 บาท นะเราก็บวกไปครับ3เดือนนะฮะที่ท่านจะไม่รับเงินเดือนนะ คำตอบคือข้อกอไก่ครับประมาณ 376,770 บาทนะครับ ข้อที่14ครับหากนายกครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีทั้งคณะครับไม่รับเงินเดือนเลยฮะคือนายก1คนนะครับคณะรัฐมนตรีอีกเท่าไหร่ฮะ รัฐมนตรีอีก35ใช่ไหมไม่เกิน35รวมแล้วไม่เกิน36คนทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่รับเงินเดือน3เดือนเนี่ย รวมเป็นเงินเท่าไหร่ก็ไก่ครับประมาณนะ10ล้านบาทนะครับขอไข่11ล้านคอควาย12ล้านงองู13ล้าน คำตอบที่ถูกต้องฮะ ลองดูนะว่าถ้าเขาไม่รับกันหมดเนี่ยเท่าไหร่ตอบข้อคอควายครับประมาณ12,513,150 บาทนะครับนี่คือเงินทั้งหมดนะครับที่นะเป็นค่านะเงินเดือนกับเงินประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีและครม.ต่อมาครับการประกาศล็อกดาวน์เนี่ยนะครับพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยจำนวนกี่จังหวัดกอไก่10จังหวัดขอไข่11จังหวัดคอควาย12จังหวัดงองู13จังหวัดคำตอบที่ถูกต้องนะประกาศล็อกดาวน์นะครับพื้นที่สีแดงเข้มนะครับรอบนี้เนี่ยตอบข้อกอไก่ครับทั้งหมดมี10จังหวัด นะครับก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร ปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนนทบุรี นครปฐมนราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลา10จังหวัดนะครับแต่จังหวัดอื่นๆเนี่ยนะฮะ ผู้ว่าเนี่ยก็อาจจะประกาศของตัวเองให้ใช้มาตรการเดียวกับล็อกดาวน์ก็ได้นะครับอย่างเช่นบางจังหวัดเนี่ยขายอาหารได้ถึง3ทุ่มนะเซเว่นเปิดถึง5ทุ่มแบบนี้ก็ได้นะครับต่อมาครับข้อที่16ประกาศล็อกดาวน์เนี่ยมีผลบังคับใช้วันใด กไก่วันที่9กรกฎาคมปี2564ขอไข่วันที่10กรกฎาคมปี2564คอควาย11กรกฎาคมฮะปี2564แล้วงองูครับ12กรกฎาคมปี2564คือต้องบอกก่อนว่านะครับในการประกาศล็อกดาวน์เนี่ยนะครับเขาประกาศคือออกข่าววันเนี้ย แต่มันยังไม่ได้ล็อกวันนี้เลยมันต้องมีเวลาเตรียมตัวอาจจะวัน2วัน นะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเขาเตรียมตัวได้นะครับมีการนะไปซื้ออาหารหรือว่ามีการนะครับปรับรูปแบบนะการทำงานนะชีวิตประจำวันนะครับเพราะเนี่ยคำตอบคือข้ององูครับเริ่มหรือมีผลบังคับใช้เนี่ย12กรกฎาคมปี2564นะครับ ต่อมาครับการประกาศล็อกดาวน์เนี่ยนะฮะประกาศล็อกดาวน์เนี่ยกี่วัน กไก่ครับ14วันขอไข่15วันคอควาย30วันงองูครับ45วัน คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ตอบข้อกอไก่ฮะทั้งหมด14วันนะครับมันนับตั้งแต่วันที่12เป็นวันแรก12กรกฎาคมนะแล้วก็นับไปอีก14วันนะครับซึ่งจะมีการขยายไม่ขยายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนะครับทางศบคนะว่าจะประกาศเพิ่มหรือเปล่ายอดผู้ติดเชื้อลดลงไหมนะครับ ต่อมาครับ18นะข้อนี้ถามว่าประกาศล็อกดาวน์เนี่ยจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยห้ามออกจากบ้านช่วงเวลาใด คือเคอร์ฟิวคือห้ามออกจากบ้านนะครับกอไก่ฮะ21นาฬิกานะไปจนถึงนะ4นาฬิกา นะครับขอไข่ฮะ21นาฬิกาไปจนถึง5นาฬิกา คอควาย22นาฬิกาจนถึงนะ4นาฬิกา งองู22นาฬิกาถึง5นาฬิกานะครับก็คือพูดง่ายๆว่ากอไก่3ทุ่มถึงตี4นะขอไข่3ทุ่มถึงตี5คอควายนะครับ4ทุ่มถึงตี4งองู4ทุ่มถึงตี5คำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อกอไก่ครับจำให้แม่นเลยนะ3ทุ่มครับไปจนนะถึงตี4ครับห้ามออกจากบ้านเพราะเนี่ยคนจะ ออกไปทำงานตอนเช้าเนี่ยก็คือออกได้หลังตี4นะครับแล้วก็ต้องเข้าบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับไม่ให้เกิน3ทุ่มนะครับ19ครับข้อนี้ถามว่าจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยนะครับรถสาธารณะเนี่ยให้บริการถึงเวลาใด รถเมล์ครับ กอไก่52 20:30 น.ขอไข่ 21 นาฬิกา คอควาย 21:30 น.งองู 22 นาฬิกาซึ่งข้อนี้ก็ถ้าทราบข้อเมื่อกี้ข้อนี้ก็จะตอบถูกเพราะว่าประกาศเคอร์ฟิวเนี่ย 21 นาฬิกาใช่ไหมฮะ เพราะเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวแก้นิดนึงนะจะเป็นกอไก่นะครับคือ 20:30 น.โอเคไหมฮะคือต้องก่อน 3 ทุ่มอ่ะก็คือรถหมด 2 ทุ่มครึ่ง และข้อสุดท้ายครับร้านสะดวกซื้อครับห้างนะครับหรือว่าร้านอาหารเนี่ยเปิดเวลาถึงเวลาใด กอไก่ 20 นาฬิกานะครับขอไข่ 20:30 น.คอควาย 21 นาฬิกางองู 21:30 น.คือตรงเนี้ยเฉพาะจังหวัดที่ประกาศเคอร์ฟิวนะครับคือ10จังหวัด นะแต่ช่วงเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกว่าจังหวัดอื่นที่เขาไม่ได้ถูก ประกาศเคอร์ฟิวใน10จังหวัดนี้เขาอาจจะเอามาตรการคล้ายๆกันมาใช้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เฉพาะ10จังหวัดสีแดงเข้มคำตอบคือข้อกอไก่ฮะก็คือให้ร้านอาหารเนี่ยเปิดได้ถึง2ทุ่มเพราะว่า3ทุ่มเราเข้าบ้านแล้วประกาศเคอร์ฟิวนะครับแต่บางจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ใน10จังหวัดนี้ นะครับอาจจะบอกว่าร้านอาหารเปิดได้ถึง3ทุ่ม นะเซเว่นร้านสะดวกซื้อปิด5ทุ่ม เนาะแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยตี 1ตี 2ก็ยังไปไหนมาไหนได้ นะครับเพราะว่าไม่ได้ประกาศเคอร์ฟิวนะครับเนาะเพราะฉะนั้นขออนุญาตสรุปนะครับเหตุการณ์ปัจจุบันไว้ตามนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมใครที่อยากได้แนวข้อสอบนะครับก็พิมพ์ด้านล่างนะครับใครอยากได้หนังสือนะครับสำหรับคนมีเวลาน้อยนะครับก็สามารถกดลิงก์ inbox ได้เลยนะครับเหมาะสมกับคนที่มีเวลาน้อยนะครับแล้วเป็นแนวมหาวิทยาลัยบูรพานะครับคุณจะได้มาถูกทางนะครับแล้วการสอบเนี่ยก็จะได้ประสบความสำเร็จวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ